สบายดีสบายดีมุสขู่ทุกคนเนาะวันนี้มาพบกับสองสาวครูเพชรจ้าสาวครูสาวน้องเนาะวันนี้สิมาโซตำสมเนาะพี่น้องตำสมพอดีว่าหมู่ของน้องสายเพิ่นมาเล่นน้ำเนาะหมู่ของน้องสายกับหมู่ของสาวครูเพชรเนาะหมู่น้องกันมื้อนี้สิตำสมเนาะพี่น้องเนาะเอาพักไปก่อนกดเหรอวะสิเฮ็ดแบบตำรวมพี่น้องตำใส่หน่อไม้น้ำเนาะต้มหน่อไม้ไว้อีกตำใส่หน่อไม้น้ำเนาะเออโอ้ยโอ้มันน้ำลายโอ้น้ำลายแตก <laughs> เจ็บปากเป็นหัวในสักสีสดมันเขาโบไหลโบไหลเนาะอ่ะตำหมูพริกเนาะพี่น้องเนาะมีลูกมือเนาะแอนมาซอยแนนแน่แนนเป็นคนถือกล่องใส่น้ำตาลลงไปเลยอืม
ใจได้มันสบาย
เออเกลือเนาะพี่น้องอ่ะใส่ผงนัวน้ำไปนำโอ้ยผักเอาเนี่ยโอ้ยเอาผักอ่ะทามากระทินพี่น้องแอนกับแนนอันนั้นปอกมากระทินมันยังบ่ทันแล้วเนาะอ่ะแนนแอนสบายดีท่านผู้ชมเนี่ย
สบายดี
อ่าสองเอ่ยน้องเนาะมีเอ่ยน้องกันได้นี่แต่ว่าอายุห่างกันสิบกว่าปีเนาะพี่น้องห่างกับแนนเท่าไหร่แอนจักปีสิบปีห่างกันสิบปีเนาะจังมีน้องหน่อยเนาะเอ้ยเพิ่นก็จบมเจ็ดปีนี่แหละคงสิบ่ได้เรียนต่อโควิดแนวนี้ <laughs> เลี้ยงควายแม่วะแม่นบ่ <laughs> ส่วนแนนเรียนอยู่ปสามเนาะถ้าก็อยู่ปสามแอนนั่นผู้เอื้อยนั่นจบมเจ็ดปีนี่เนาะพี่น้องอ่ากำลังปอกกระถินถามเพื่อนปอกกระถินก่อนแล้วกูเป็ดก็ตำมานี่แล้วแล้วเนาะอ่ะเตรียมเครื่องครบแล้วพี่น้องนี่เนาะมีหน่อไม้กระปูบักเล่นในกระถินหมากกระถินอ่อนเนาะแล้วก็ผักหอมเปรย์เนาะเพื่อใดในไห้นี่โดดโทเนาะปลาเด็กในไห้สดๆนี่โดดพี่น้องมีปรุงมีปิงนะเครื่องโคบแล้วพี่น้องมาลงมือตำกันเลยเนาะมามาเบิ่งกันเลยอ่ะมาถ่ายกันเลยเนาะพี่น้องเนาะมาตำกันเลยเครื่องโคบเลยใส่บักเล่นลงก่อน พอว่าสันเอาคือใส่เบิดดอกเนาะมันหลายอ่ะ อืม โอ้ยมีดก็ดีเนาะ แม่นบ่เขา <laughs> ฮีบแล้วก็คือบ่เขาพี่น้องเอ้ย พออีกว่าหน้าหน่อยหนึ่งแอน
ใส่อีกก็ได้
ใส่อีกเนาะ
ใส่ครึ่งหนึ่ง
โอ้กระซับว่าแล้วมาคูไหนมันใส่นี่คือเก่าเลย <laughs> จะหน่อยก็เอา ในมะกะทินใส่ แล้วหน่วยนี้มันมีไหนแฮะ เอามีอยู่ ใส่ไว้สองหน่วยด้วย สมๆหวานๆ โอ้ มีกล้วยตูน้ำมีกล้วยตูตัวน้อยน้ำ <laughs> ซีมก่อน อืม สุดรวดเติม เอาชูรสลงอีกเป็นนัวลงอีกพี่น้อง น้ำตาลจักหน่อยบ่ได้จักหน่อยล่ะ เอากระปูพี่น้อง เอ้ย หน่อไม้ เอาพวกนี้ลงก่อนเนาะพี่น้องเนาะในมะกะทิน อืม หมกฮูพี่น้องตาม ผักลงก่อน ผักหอมปีพี่น้องสุดท้าย นะ เออแล้วแล้วพี่น้อง เฮ็ดจัดเนาะตำข้าวปุ้น ตำปลาตำหมูตำสัว <laughs> อยู่นี่ดีเบิดเนาะพี่น้องเบิ่งเด้อ ฐานเฮาก็เตรียมไว้นี่เนาะ ว้าว โอ้ยไม่มีน้ำได้นี่น้ำมันก็ โอ้ถอกขึ้นซะเนาะ นี่เนาะพี่น้อง อุ้ย <coughs> โคกหลูดมือนี่เฮ็ดได้เนาะ <laughs> ใส่มะกะทินอ่อนเลยพี่น้อง เอาข้าวปุ้นเข้ามาบัดนี้ อืม ใส่เบิดเนาะ โอ้ย อ่ะป้าประหยัดกินมาเบิด ซอยกันจักหน่อย อืม เนี่ยแล้วพี่น้องตำสวก ตำป่าเนาะพี่น้องเนาะ ตอนใหม่ ตำสวตำหมัวตำ <laughs> คลิปนี่เนาะพี่น้องหมู่บ่าวเล็ดมื้อนี้ หมู่น้องชายของสาวคูเพชรเนาะเพิ่น มากินตำสมนำตั้งแต่ น้องชายสาวคูเพชรเสียไปเนาะตั้งแต่เดือนพฤศจิกวันที่ห้าพฤศจิกเพิ่นเสียเนาะ พวกหมู่ของน้องชายสาวคูเพชรก็จะมาทุกเดือนทุกเดือนเนาะมากิน ตำสมมากินข้าวนำเนาะเพื่อว่า ให้แม่ให้แม่ใหญ่ผู้บ่บ่หายเหงาเนาะเพราะว่าแม่ใหญ่ผู้กินหอน้องชายสาวคูเพชรหลายเนาะอันนี้น้องชายสาวคูเพชรเบานิ้วเนาะ เป็นน้องติดสาวคูเพชรนี่แหละเพิ่นเสียไปเบิ่งเดือนพฤศจิกเนี่ยพี่น้อง มื้อนี้หมู่พวกเพิ่นมากินตำสมนำเนาะ โอ้ย <laughs> ไปเบิ่งกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะตำเซ็บซับแล้วก็ยุบยุบเนาะพี่น้อง
สิบอกว่า สิบอกว่าพวกที่ใส่เกาหลีบ่แซ่บเด้อค่ะใส่มือ
อ่ะ อันนี้หมู่ของเบา เบานิวเนาะเบาซุกเสือหลายๆดิอันนี้เสือขาวๆดิเบาน้อย
มาที่
เออเบาที่เอาเงยหน้าขึ้นมาสบายดีแน่
<laughs>
สบายดีแสบแสบมาเด้อสิตามหงกัน
แซ่บแซ่บ อ่าเพิ่นเฮ็ดเวียกผู้หนึ่งผู้เสือขาวนี่ยูเซ่เนาะผู้เสือหลายๆนี่เป็นสร้างตัดยิบอยู่ในบ้านเฮาเอง
สาวสาวตัดเงิน
เออ
ใช่ว่าผู้อยู่บ้านนี่กันเที่ยวอยู่บ้านเท่านี้แหละ
<laughs> ผู้ มื้อนี้หลายตอนเพศมาหลายเนาะเพราะว่าสเก็ตกับอลิสก็มาตั้งแต่บ้านม่วง
อันนี้จะกินหยัง
นี่ เจ้าของกินบ่ได้เป็นหอนในเนาะของซีคอยุบอยู่
ฮะ
อ่าเซิบเซิบ เพชรวะ
ไม่ได้กิน
พอดี
บ่ให้
อาเจนตากะอยากวะ เจนตากะอยากวะอลิสได้แสบบ่
เฮ็ดว่าอยู่
เอาสอลิสสบายดีเนี่ย โอ้ยจะมางอยลงอ่ะนะสบายดี.